สวัสดี ท่านผู้ชมนะครับช่องบุญมา Channel นะครับหลาย ห่างหายไป หลายอาทิตย์หลายเดือนนะครับเป็นเดือนก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากติดภารกิจหลายๆอย่างนะครับ โดยผมผู้จัดการต้นบุญมาซาวด์นะครับ นี่ก็เป็นการอัปเดตนะครับเวที ระบบใหม่นะฮะเวที โฉมใหม่ไม่ใช่ระบบใหม่โฉมใหม่นะครับ ก็จะลดสเปคลงมาเหลือ6ห้องนะครับเอาตามกำลังพลที่มีนะครับกำลังพลไม่เยอะก็ขอเป็น เล็กๆนะครับมินิมินินะครับตามกำลังนะครับสำหรับเวที6ห้องนะครับ ก็ ฤดูกาลหน้านะครับต่อไปก็เป็น บุญมาซาว โดยตรงนะครับก็แยกกันกับพี่ปฐมบุตรนะครับอาจารย์ติ๊กแล้วนะครับก็ ไม่มีปัญหาอะไรกันนะครับด้วยเหตุผลหลายๆอย่างนะครับในการบริหารจัดการมันถ้ามีหุ้นส่วนเนี่ยมันลำบากนะครับพี่น้องนะครับ มันลำบากในการ ที่จะบริหารงานนะครับไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับผม ก็คาดไว้แล้วนะครับว่ามันจะต้องเกิดปัญหานะครับแต่ ก็ในเมื่อลูกน้องเขาต้องการอยากลองอย่างนั้นก็สนองให้เขานะครับสนองให้เขาก็ให้เขาลองดู นะครับก็ลองได้ฤดูกาลเดียวนะครับปัญหาที่เจอก็มากมายนะครับแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับ อาจารย์ติ๊กนะครับปฐมบุตรนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็ยังรับงานเหมือนเดิมนะครับของปฐมบุตรก็ยังรับงานเหมือนเดิมนะครับตอนนี้
โอ้ยเอาไปพิงไว้อยู่ฝุ่นบ่เห็นบ่
นะครับผมก็แยกมาทำของผมต่างหากนะครับก็ยังถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับ ปฐมบุตรก็รับงานนะครับบุญมาซาวก็รับงานนะครับในชุดขนาดเวที6ห้องนะครับมินินะครับ เพราะว่ากำลังพลคนงานทุกวันนี้มันหายากนะครับลำบากฉะนั้นก็เอาตามที่กำลังเรามี นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับ บุญมาซาวนะครับ สำหรับปฐมบุตรก็ เราก็ยังไปช่วยงานกันอยู่ร่วมงานกันอยู่นะครับถ้าแกมีงานก็ ลูกน้องไม่มีก็ถ้าพวกผมไม่มีงานก็จะ ใช้ลูกน้องนะครับของผมไปช่วยแกก่อนนะครับ ถ้าแกไม่มีงานแกก็มาช่วยผมนะครับ ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับวงการเดียวกันนะครับมันแคบนะครับพี่น้องนะครับ ทีนี้หันมาดูทางรถแห่นะครับรถแห่ผมก็ ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายนะครับพี่น้องผมไม่มีทุนนะครับแล้วก็ไม่มีกำลังที่จะทำนะครับหลายอย่าง นะครับหน้าที่รับผิดชอบนะครับ ก็เลยต้องขอหยุดไว้นะครับก็หยุดไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับรถแห่นะครับ ขอบคุณพี่น้องเจ้าภาพที่เคย ติดหาว่าจ้างนะครับอาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างนะครับก็ต้องขออภัยนะฮะ เพราะว่า ทำตามกำลังนะครับ เราไม่ได้มีทุนอะไรมากมายที่จะมาลงทุนปุ๊บปั๊บนะครับ ก็เอาตามที่มีเท่าที่ได้นะครับ ก็ถือว่าที่ผ่านมาก็ถือว่าโอเคนะครับ พี่น้องก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ เพื่อนฝูงนะครับพรรคพวกเพื่อนฝูงก็ดีนะครับ ขอบคุณ นะฮะก็คงจะปิดตำนานไว้เท่านี้นะครับสำหรับรถ แห่นะครับ ก็จะมาประกอบเป็นรถตู้เหมือนเดิม นะครับ เอาไว้ขนเวทีนะครับ เครื่องเสียงไว้บริการพี่น้องนะครับ ก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันนะครับ ชะงักไปนะครับพี่น้องนะครับช่วงโควิดนะครับ 2-3 ปีนะครับ หลังจากโควิดขึ้นมารถแห่เกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับ เป็นสไตล์ 10 ล้อบ้าง 12 ล้อบ้าง ตู้หมุนนะครับ พี่น้องนะครับ แล้วก็เป็นแอร์บัสนะครับเอาไซส์สูงๆนะครับ ผมก็ไม่ไหว <laughs> นะครับ พอแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ต้องเอาตามที่กำลังตัวเอง ได้นะครับ ก็ติดตามพวกเราด้วยนะครับ ก็ยังให้บริการเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวทีเครื่องเสียงนะครับ เวทีเครื่องเสียงแล้วก็ ภาพยนตร์นะครับแล้วก็เครื่องปั่นไฟนะครับ ก็จะเอาลงมาไว้บริการนะครับ เครื่องปั่นไฟขนาด 90 กิโลนะฮะ ก็จะเอาไว้นะครับ ถ้าใคร ต้องการเราก็บริการนะครับ เครื่องปั่นไฟนะฮะ จะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ เตรียมความพร้อมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับคิวงานที่มอบให้สำหรับ สำนักงานบุญมาซาวนะครับ บริหารงานโดยผมนะครับผู้จัดการต้น โดยบุญมาซาวเหมือนเดิมนะครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ